นี่เฮาก็เฮ็ดแล้วกะมื้อแลงพุ่นเลยเนาะเฮาจังลงแห่ต้น นี่ตอนนี้เฮาลงมาฮอดวัดละ คนก็หลายเติบเลยเนาะลง
พันกีบบ่ได้ใบสองพันคือเขาหรอก
ลอง ทักทายสบายดีและสวัสดีให้พี่น้องเมิดสู่คนเนาะ มื้อนี้กะแป้งกะมากับเมและกะแม่ ตอนนี้กะซุ่มเฮากำลังย้างลงวัดเนาะ ย้างลงสิไปเอาต้นเนาะเพราะว่าอัน เคยอยู่ฮอดอันบุญอันห่อข้าวสลากแล้วเนาะ เฮาก็เลยย้างลงไปเอาต้น เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดต้นเนาะเฮาลงไปอัน เอาต้นอยู่วัดตอนนี้กะกำลังย้างไปหากระทมฮอดเคิงทางเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดวัดนะเดี๋ยวเฮาเฮาไป เอาต้นเลย อันนี้เนาะดอนบอนที่อันเขาอันหญ้าคู่เพิ่นไว้ไว้ต้นนะ
นี่เนาะ
ยังหลายอันอยู่เนาะ เอาตัวเลือกก็เอาเลย นี่ เราจะหาเลือกเอาเนาะ
นี่ก็งามเลย เอาเลยเอาเลย
นี่บ้านเฮาก็เนาะ วัดเฮาก็เนาะเขาก็หากก่ออันก่อกกไม้นะ นี่
มี
ก่ออัน ก่อบ่อนหนังบ่อนเสาเฮือแม่ออกได้หนังนะแบบลงมาเสิร์ฟบาตรมื้อเช้านะ
น่ะยากคนแม่นแหละงามทั้งหมด
อืมเอานั่นน่ะพอดีงาม
อืม ตัวนั้นก็งามเลย
เออ
เอาตัวนี้ละแม่งามละ
เนาะ
อืม
อืม
อ้าว
เราเอาต้นน้อยไง
อืม
ประมาณเศร้าพันนี่ละเสิร์เงินอันหอยเสิร์ต้นนี่นะ เอาออกมาอันหนึงเดี๋ยวแม่เฮาไปเอาอีกสองอันเนาะเพราะว่าเฮ็ดต้นนั้นต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดเป็นคู่แล้วเฮ็ดสองอัน สองอัน นี่เราเอาสองอันนี่เราก็ขึ้นได้บัดนี้ นี่ตอนนี้เราเอาต้นแล้วก็เราก็ย่างขึ้นเมื่อบัดนี้นะ นี่ตอนนี้แป้งก็ได้ขึ้นมาเถิดเนาะต้นนั่นนะ จะสองต้น อันนึงนั่นต้นของแป้ง อันนึงน่ะต้นของแม่แป้งเนาะ สองต้น นี่มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิบสี่ค่ำแล้วเนาะมื้อที่เฮาอันจะมาอันห้อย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  ห้อยเงินเชื่อต้นน่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดต้นสองต้นเนาะคนละต้นกับแม่ มื้อนี้เฮาก็มาห้อยเพราะว่า มื้อนี้เป็นอันมื้อสิบสี่ค่ำเนาะมื้อแลงเฮาก็ได้ลงแห่ต้น เดี๋ยวสิถ่ายตอนลงแห่ต้นเฮ้อให้พี่น้องได้เบิ่งอีมื้อแลงนะ เดี๋ยวตอนนี้เฮามาห้อยต้นก่อน ตัวนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงเนาะเราต้องเฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดไว้ตอนทันละค่ำทันละมืดคันถ้าหกโมงละการเนาะเขาเขาจะลงแต่หัวแรกนะแบบลงเฮ็ดนี่อันต้นที่เราลงไปเอากับแม่และกับเมะเหมือนนั่นแหละเนาะสองต้นนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะว่าเรา เราเฮ็ดสองต้นนี่มันละเมิดเทอเลอเนาะเราละเฮ็ด ละละเมิดละเมิดต้นเทอเลอนะ นี่เดี๋ยวเรามาหาเงินซะเลย เอามาเฮ็ดกับแม่ เงินก็ประมาณ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟเบิ่งเนาะเราเราเพราะว่าแม่ไปแตะแม่น่ะเบอร์ละพันเบอร์ละพันทั้งหมดเนาะเราเฮ็ดต้นเนี่ยนะเฮ็ดต้นไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะหอยใช่แบบนี้บ่แม่ เบอร์เบอร์ห้าร้อยก็มี อันเอาเทนติดแล้ววะ
อืมเชื่อนั่นน่ะเห็นนะมา
เอาเอาเทนเอา
เห็น เห็นนี่แหละนะ
เอาเทนจังสบาย เอาเอาเอาเทนเอาขี้เทนนะติด
ชื่อละเทนนั่นน่ะ
เฮ็ด เราจะติดต่อต่อเดแบบนั้นเนาะเอาเอาเทนได้ติดเอาก็มันจังติดเด้ นี่เนาะเอาเสื้อสองพันเนาะ ห้อยละห้อยละสองพันเนาะเอาเสื้อนะ
เขาทำดีนะนี่
แบบนี้นะบอก นี่สองพันแบบนี้เนาะ สองพันนี่แล้วก็เราก็มาติดซะนี่นะ ติดซะนี่นี่ สูง นี่เราติดแบบนี้เลยเนาะมันก็อยู่นะ ถ้าว่าได้นะเอาเงินเบอร์ใหม่เนาะแต่ว่า ไปเป็นอยู่หานเขาก็ไม่ได้นะเบอร์ใหม่ มื้อแรงกับประมาณหกเจ็ดโมงเนาะเขาก็พาเดี๋ยวลงโฮมเดียว มื้อแรงเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศอัน อยู่วัดเพื่อได้เบิ่ง ว่ามันสิโมนคึกคักซ้ำเลย เพราะว่าคนมาโฮมเดียวหลายคนเลย ผู้เลือกันผู้เลือเฮ็ดต้นนะเนาะเฮ็ดต้นเฮ็ดบุญ
ใบ
ต้นน้อยนี่นะต้นสิบพันเนาะเป็นเงินเฮาเอ็ดเชิญสิบพัน นี่เราจะเสือบอลกลางเขิงมันนี่ บอลกลางเขิงนี่นะ เฮาห้อยเงินเจอแล้วก็เฮากะเอาขนมห้อยสิเนาะเอาขนมห้อยใส่ตามมัน อืมขนม ขนมห้อยใช่ เอาขนมห้อยใส่ ห้อยใส่เด้อ ห้อยใส่เด้อนี่
นั้นก่อนได้ เอาไว้ก่อนเอา
ห้อยแล้วก็มัดเส้นนี้มันบ่ ห้อยแล้วก็มัดเส้นนี้
เอานี่ค่ะ จะจองนี่ชื่อ
อืมรู้จักเลย เอ็ดเอ็ดคู่นึงก็ได้บ่
เออเอ็ดทีเดียวเอ็ดทีเดียว เอ็ดอีกสองเออ
สอง เราจะมาห้อยเอาหินห้อยซะนี่แล้วก็เอามามัดเชือกซะนี่ เราจะเอาซับสีแบบนี้เนาะ เสือเสือแบบนี้นะ เอามาหยิบพายซะนี่แล้วก็เอามา ห้อยพายซะนี่เลย เดี๋ยวเรามาห้อยขนมกันเนาะ เราจะซื้อขนมกะสองอันเนาะเป็นคู ถ้าเราเอาต้นนี่ก็คือเดี๋ยวเนาะเอาสอง สองอันเป็นคู จะมาห้อยแบบนี้นะ ว่า เราจะห้อยห้อยอันนี้แล้วก็ เอามาห้อยเส้นนี้ด้วยแบบนี้นะ อืม ห้อยห้อยแบบ ห้อยแบบนี้แหละ นี่ อันนี้คือทูบเนาะ เอาทูบซะนี่เสื้อดันจอม อืม คือตกลงเลิกแท้ซะ แบบนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วกะ เฮาก็ มื้อแลงพุ่นเลยเนาะเฮาจังลงแห่ต้นเดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายให้เบิ่งอีก นะเขาเอาลงหลายๆนะแบบเพิ่นเพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดต้นหรือว่าเฮ็ดบุญนะเขาเอาลง โฮมโฮมเดียวอยู่วัดพุ่นละแบบหลายๆหรือคนก็หลายๆเดี๋ยวมื้อมื้อแลงสิถ่าย ตอนอยู่วัดให้เบิ่งเนาะเบิ่งบรรยากาศว่าคึกคักส่ำเด้อ นี่ตอนนี้ก็เป็นมื้อแลงแล้วเนาะเฮาก็สิได้ลงอันแห่ต้นเนาะต้นที่อันแป้งแป้งเฮ็ดกับแม่ละต้นก็เฮาก็ จะมีในเนาะเจนี่ก็จะมีซื้อว่าเฮาเฮาเฮ็ดอันถึงเพ้อเนาะเฮาก็เขียนซะนี่เดี๋ยวเฮาจะลงไปมื้อนี้ก็กับครอบครัวแล้วกับแม่พ่อแล้วก็ค่อยเนี่ยลงสามคนตอนนี้ก็กำลังหาเครื่องลงอยู่เนาะ อันที่เฮาเกมลงก็มี น้ำยาดเนาะก็คือผู้ที่เฮ็ดต้นน่ะต้องมีน้ำยาดแล้วก็ น้ำขี้มีนขี้มีนน้ำหอมเอาซื้อขันนี่อันอันที่เฮาจะเอาลงนะ ก็มีเท่านี้ละแล้วก็ดอกไม้เนาะเอาเสื้อนี่ นี่นี่ก็คือต้นเฮานะคะ เฮาได้ยินอยู่แต่เฮิรนพี่นะเขาตีกลองแล้วอยู่แต่วัดพุ่นนะป่ะเดี๋ยวเฮาก็ลงไปเลยลงกับพ่อกับแม่ แล้วก็แป้งสามคน ต้นก็สองต้น นี่ สำบายใจเนาะ ลงวัดลงว่า อ่ะเดี๋ยวไปเลยต้นนี้นะ นี่เนาะต้นเท่ากันนี่ ต้นกะต้นนั่นกะพอกระถือเนาะ ได้เดี๋ยวเฮาลงไปเลยตอนนี้นะ เฮาลงไปกะเหิงเติบลงไปวัดกะย่างประมาณห้าหรือสิบนาทียังฮอดเนาะ นี้เฮาไปเลยนะพอกับแม่แล้วก็ค่อยสามคน เดี๋ยวลงไปพบเดี๋ยวอยู่วัดเด้อ นะสาวตึงกะลงพร้อมเฮาเนาะเพราะว่าเฮิรนเท่านั้นอยู่เคอเดียว นี่นะให้อีลาต้นเพิ่นกะลงนะคะเพิ่นถือต้นพร้อม อันนี้ลูกแม่ไก่เพิ่นเนาะไปไปไปนี่ไปย่างแล้ว อืมกับขอบกับโค นะฮะ นั่นก็คือหญ้าเนาะหญ้าหลาม เสื้อสีแดงๆ เจ้าคือมีถือเกิบ นี่มีเกิบ นี่ตอนนี้เราลงมาฮอดวัดละ คนก็หลายเติบเลยเนาะ แต่ว่ามีแต่เด็กน้อยส่วนหลายนะ เดี๋ยวถ้ามันเยอะเขาทันละลงมาโฮม นี่ตอนนี้ก็เขาก็กำลังเยอะอ่านซื้อเนาะแบบ ผู้อันเก็บเจนะ ผู้เลอเฮ็ดต้นเขาก็จะอ่านซื้อ นะไทยบรรยายก็หลายหลายได้คนนะ ไหว้พระบัดนี้ก็เนาะ
มันนี่เลยยังหาย
เอามาสะต้นบัดนี้นะ
แม่ปีนะจ๊ะ จะได้แปลงลายขึ้นบอก
<laughs> เงินจนเป๊ะ
สามบาทพ่อ บาท
นี่บัดนี้ก็มาไต่เทนเนาะ นี่ไต่เทน คู่หนึ่ง ตอนนี้เขาก็จะอ่านซื้อแต่ละคนเนาะผู้ที่เขาเฮ็ดต้นนะเขาจะอ่านซื้อหมด เนาะใส่วาด นี่ตอนนี้เฮาก็ มาแห่ละ แห่อ้อมวัดอ้อมสักบาทตึง อ้อมอ้อมวัดสามเธอเนาะแล้วก็เฮา มาอ้อมวัดสามหอบเขาเอิ้นซื้อแล้วแล้วก็ แล้วก็เฮาก็ขึ้นกุฏิไปนะกะ ยุ้ย นี่เฮาอ้อมสามหอบแล้วก็เฮาก็จะเอาขึ้นเอาขึ้นกุฏิไปนี่กันนะฮะเขากำลังเอาขึ้นอยู่ เขาก็พาเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย ไปเฮาก็จะขึ้นนี่เอาขึ้นนี่ อันนี้ก็หัวใจสีโบด้วยนี่นะ เบอร์สองพันเถอะเบิดเลย
พันกีบก็ได้ใบสองพันคือเขาหรอก
ลอง จ้าสิ่งเดียวขึ้น
หมอนท่านได้หาหำ
อ่ารอคิวย่างขึ้นนะ
ไปใส่ครับต้นพี่
โหฮะ
แม่ในมือ
นี่คนน่ะหลายขนาดเนาะเฮามาตั้งตั้งต้นไว้นี่นี่บ่พอ ตั้งนี่บ่ นี่เนาะต้นก็หลายอันอะไรนะ นี่อันนี้อันเฮากับอันพอ นะต้นนะเนาะหลายตอนนี้เขากำลังสนซ่านเดียวเนาะเพราะว่าเอาเอาต้นขึ้นมาโฮมอยู่กุฏินี่นะ นะคนนะเนาะหลายหลายเพราะว่า คนมาลงมาแห่ต้นแล้วก็เฮ็ดต้นน้ำนะ
คุณแม่แงม แม่แงม พอเดียวยับยับขึ้นมาเนี่ยจะหน่อย
เนาะคนนั่งอยู่ตารางก็เป็นแถวนะฮะเพราะว่าอยู่เทิงกุฏิพี่นะมันเต็มแล้วเด้ นะฮะเขาก็อยู่หลุมผู้เนาะซุมผู้แซ่ผู้สาวหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็มี นี่ ตอนนี้ค่อยลงมาอยู่ตารางแล้วเนาะเพราะว่าอยู่เทิงนะอึดอัดแล้วก็ฮ้อนเพราะว่าคนเต็มแล้วเด้เฮามานั่งอยู่บอนอันเขาหากะก่อไว้นะบอนบอนบาทบอนนี้นะ มือ บัดนี้หยาดน้ำกะแล้วเนาะ บัดนี้หยาดหยาดน้ำกะแล้วแล้วเฮาก็สิได้ขึ้นได้บัดนี้นะเขากำลังมาไปเฮาก็เมื่อบัดนี้ เฮาเฮาย่างขึ้นเลยบัดนี้นะ
เปิดท่านเทศได้ไหม มาเปิดมา
ก็จะย่างขึ้นเฮิรนเพื่อเฮิรนมันแล้วเนาะ
อะไรจะเบิด
มาประมาณเจ็ดเนาะแล้วประมาณแล้วก็แปดพอดีเป็นชั่วโมงนึงเนาะเฮาลงมาเนี่ย
แต่ง
นี่ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาตะวัดแล้วเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปแป้งกะสิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะกะขอขอบมกขอบเจอที่ติดตามและก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งในเด้อ บ๊ายบาย